อ่ะสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY แล้วนะ วันนี้ก็ นั่งโต๊ะอย่างนี้อีกแล้วนะ ก็เหมือนเดิมรีวิวของนะพอดีคุณลิเขาซื้อนี่มาพี่ก็เลยเออไหนๆก็ซื้อละเดี๋ยวจะมารีวิว ดูหน้าตาอาจจะไม่คุ้นเคยนะ ไม่ใช่กระจกมองข้างมอไซค์อะไรพวกนี้นะ มันเป็นเอ่อกระจกสำหรับมือถือไว้ถ่ายกล้องหลัง ปกติแล้วถ้าเราถ่ายกล้องหน้าใช่ไหมมันก็จะแบบ นึกออกปะภาพมันก็จะไม่ไม่สวยอะ เออแล้วเราก็อยากถ่ายกล้องหลังอย่างนี้ใช่ไหม พอเราจะถ่ายกล้องหลังเราถ่ายคนเดียวทำไง ตรงมั่งไม่ตรงมั่งใช่ปะ แต่จริงๆถ้าคนเซียนเขาจะตรงแต่ว่าเราไม่เซียนเราเลยต้องมีอันนี้ เดี๋ยวพี่ แกะก่อนเห็นอย่างนี้ ราคาก็ไม่ใช่ว่าถูก ก็เอาเรื่องอยู่ อันนี้ของแบรนด์ Ulanzi นะ ก็
เดี๋ยวดูราคา
ก็จะเจ็ดแปดร้อยเนี่ยแหละมั้งพี่ว่าอันนี้ถ้าเกิดซื้อแบบหาร้านในไทยก็เท่าที่ดูก็ร้านนี้น่าจะถูกสุด
ใช่
ถ้าซื้อจากจีนเลยมันก็จะมันแปดร้อยกว่าบาทถ้าใครอยากไม่อยากรอนานนะเดี๋ยวพี่แปะลิงก์อันนี้ไว้ให้เขาก็มีให้ดูว่าใช้ยังไงหนึ่งสอง หนึ่งสองแค่นั้นนะ มันก็โฟกัสอยู่แล้วอ่ะ แกะกล่องมาไม่มีอะไรนะ ก็มี ตัวมันเลยนี่อันนี้ก็ไม่มีอะไร ทิ้งไป นี่เป็นงี้เลย โอ้แต่ว่างานดีนะงานแบบ หนักแน่นเลย ตรงนี้เป็นตัวไว้ยึดกับโทรศัพท์ เขาทำสัญลักษณ์ว่าให้ยึดแนวนอนนะอันนี้คือด้านบนของเครื่องใช่ไหมอันนี้ด้านล่างเครื่องให้ด้านบนเครื่องไปทางนี้นะด้านด้านล่างเครื่องต้องอยู่ฝั่งเดียวกับไอ้ขาตรงนี้นี่อ่ะถ้าเกิดเป็น iPhone ก็หัน ตูด Apple มาทางนี้นี่ นี่เราต้องเอาด้าน ด้านฝั่งเนี้ยก็ไว้ฝั่งเดียวกับกระจกนะเพราะว่าเราจะใช้กล้องหลังไง ถูกป่ะเราใช้กล้องหลังอย่างนี้ไงเราก็จะดูกระจกแทนนี่ จะดูกระจกแทน อ่ากระจกต้องอยู่อย่างนี้ดีวะเอออย่างนี้นี่กระจกนี่ เห็นปะก็ปรับมุมเอาเห็นปะ
อืม
เออแค่นี้ก็โอเคแล้วเราแค่จะไว้ดู position เราเฉยๆว่าเราจะยังไงนะ
อืม
แต่อันนี้พี่ว่าพี่น่าจะติดผิด เดี๋ยวนะ <laughs> พี่น่าจะติด
อ่ะไหนดูสิ
พี่ติดผิด
ดูตามรูปเขาเนี่ย
เออนี่นี่พี่ติดผิดนะทุกคน อย่างเด๋อเลยพี่เนี่ย อ๋ออันนี้มันหมุนอย่างนี้ได้เออโอเค
อืม
นี่นี่ นี่เออแหมมันจะไปบังน่าเกลียดเออนี่อย่างนี้นะ อ่านี่นี่ ดูไหม นี่เห็นป่ะ
อืม
ถ้าให้ดีมันควรติดให้ให้ให้ตรงตามดูเนี่ย ดูตรงเนี้ยให้ให้ดูสัญลักษณ์เนี่ย เห็นว่ามันจะไม่เหมือนกันฝั่งนี้คือด้านบนของเครื่องโทรศัพท์อันนี้ด้านล่างประมาณนั้นแหละ นี่พี่ก็จะเอาด้านล่างไว้อย่างนี้นี่อย่างนี้ อ่าเนี่ย มีเออเนี่ยเห็นปะ มันจะเห็นแต่พี่อะเห็นตัวเองนะตอนเนี้ยเห็นอยู่ในกล้องเห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะตรงนี้มันจะมีใส่ ใส่ขาตั้งกล้องได้ด้วยนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่อ๋อ ทีนี้พี่จะลอง ลองถ่ายตัวเองนะ นี่พี่
ต้องตั้งเวลา
ไม่นี่พี่เห็นนิ้วตัวเองด้วย นี่เห็นป่ะพี่เห็นเลย
อืม
แต่เราก็ปรับมุมนี้เอาถ้าเราเห็นไม่ชัดเราก็ปรับเอาเนี่ย
เออ
คือมันเอาไว้แค่ดู position ตัวเองว่าอยู่ตรงไหนอะ
อืม
แค่นี้ก็โอเคแล้วไว้ไว้ถ่ายเซลฟี่โดยโดยใช้กล้องหลังแบบคนเดียวไง
อืม
เนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวทีนี้พี่จะลองอันนี้ให้ดูนะลองแบบว่า ลองถ่ายเซลฟี่ให้ดูกับอันนี้นะนี่นะสมมุติว่าพี่มีคนเดียวพี่มีอันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวดูพี่จะลองถ่ายด้วยตัวเอง เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อ่ะ แบบนี้กับ ไม่ใช้อันนี้ อ่าอันนี้รูปแรกเมื่อกี้คือใช้อันนี้นะกับ รูปที่สองที่ไม่ใช้ก็จะยังไงวะ
ก็จะกะกะหน่อย
อ่าเดี๋ยวดูดิว่าจะ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวมาดูดิรูป อันนี้อันนี้รูปรูปที่ไม่ได้ใช้ไอ้ขาจับอันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวดูรูปแรก เป็นไง
อ่ามุมมันก็จะได้ <laughs> ที่มันอยู่มุมขอบ
เห็นปะ เห็นปะอันนี้เราเรา
เออ
เรารู้ตำแหน่งเราไงแต่อันนี้
อ่าอ่าอ่าเลิศ
อันนี้เรากะกะก็จะได้อย่างนี้ก็ได้ อ่า อันนี้มันเห็นป่ะมันจะ
อ่ามันแบบมันกะได้
ต่างกัน
โอเค
ก็ดีนะอันนี้
เห็นไหมซื้อมาแล้ว
ก็ประมาณนี้นะ
แต่ดีที่ไปเจออีกร้านหนึ่งไงตอนแรกเจอสองพันกว่าแล้วแบบ
มัน
อุ้ยแพงจัง
มันแพงไปพี่ว่าสองพันกว่า
เออ อันนี้เก้าร้อยกว่านี่ยังว่าแพงเลย
เออพี่ว่ายังแพงไป
สักประมาณสามร้อยยังโอเค
แต่งานแต่งานอะไรเขาดีนะเนี่ยเป็นอันนี้เป็นโลหะหมดเลยเนี่ยเนี่ยงานดีงานดีงานแน่นๆแต่ว่าพี่ก็ว่าแพงไป
เอองานดีมาก
นั่นแหละสมมุติถ้าเกิดใครสนใจก็
อืม
ลองหามาซื้อนะถ้าจะใช้ใช้
ลองหามาซื้อคือยังไง
เออลองหามาซื้อ
<laughs> ลองหามาใช้ดู
เออลองซื้อมาใช้ดูถ้าสมมุติเราไม่มีไอ้ขาจับล่ะเราจะใช้สะดวกไหมเดี๋ยวลองดิ
ใช้แยกได้เคยเห็นเขาถือให้ดูอยู่นะ
อ่าก็
ในรีวิว
ก็ได้นะพี่ว่าก็ได้นะ
อืมอย่างนี้ก็ได้ เออมันเห็นนะเห็นปะ มันเห็น
อ่าดูรูป เนี่ยเป็นไงก็ได้นะ
นี่ไง มุมมันได้มันดูมันดูแบบ
เออ
position อยู่แบบจัดมุมโอเคอะไม่ตกขอบอะพี่ต่อย
แค่นะแบบก็ได้ลบดีกว่า
เอ้า
อายเขาหาซื้อมาลองใช้ดูนะก็งานก็ถือว่าดี แต่ราคาพี่ว่าก็ก็แรงอยู่นะก็ ใครสนใจเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้นะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ มารีวิวอันนี้เออเป็นขาจับ แล้วก็มีกระจกส่องข้างหลังโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีของมารีวิวอะไรก็เดี๋ยว จะมาแนะนำไปละ เจอกัน ไอ้ตรงนี้มันจะมีเห็นป่ะมันจะเป็นหนังด้วย เป็นพื้นหนังให้เราจับอย่างนี้ไง มันก็จะจับได้ สะดวกเห็นป่ะ จากนี้สมมุติเราถ่ายวิดีโอเราจับนี้ได้เราก็จะรู้ตำแหน่งเราตลอด
อืม
อืมก็เกิดว่างๆก็มาส่องหน้าได้ด้วยนะ
อืม
แต่งก็คือจัดผมก่อนก่อนถ่ายไง
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
อืม
สะดวกดี